หลักสูตรการทำข้าวเกรียบกล้วย วัสดุและอุปกรณ์ กล้วยน้ำว้าสุก แป้งมันหนึ่งกิโลกรัม น้ำตาลทรายแปดช้อนโต๊ะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นสองช้อนชา พริกไทยสองช้อนชา น้ำร้อนครึ่งแก้ว กะละมังสแตนเลส ใบตอง ครกและสาก มีด เขียง กระด้ง แผ่นสำหรับนวดแป้ง ขั้นตอนวิธีการทำนำกล้วยน้ำว้าสุกมาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นนำกล้วยไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที จนกล้วยสุก ใช้ครกบดขยี้กล้วยให้ละเอียด หลังจากนั้นปรุงรสด้วยพริกไทย หนึ่งถึงสอง ช้อนชา เกลือ สอง ช้อนชา น้ำตาลทราย แปด ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส สาม ช้อนชา กระเทียมบดละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน ใส่แป้งมัน หนึ่ง กิโลกรัมลงผสม ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไป นวดจนแป้งไม่ติดมือแบ่งแป้งห่อด้วยใบตองให้เป็นแท่งๆนำไปนึ่งในน้ำเดือด ไฟกลางประมาณ สามสิบ นาที พักให้เย็น แล้วนำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนใช้มีดหั่นแป้งเป็นชิ้นบางๆ แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง เมื่อตากแดดจนแห้งแล้ว ก็สามารถนำมาทอด โดยใช้ไฟกลาง ทอดจนสุก ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เทลงกระด้งพักไว้ ซับน้ำมันทิ้งไว้ให้เย็น เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เตรียมแพ็คลงบรรจุภัณฑ์